หน้าดูเรียว ยกหน้ากระชับเหนียง ทาแป้งติดทนเนียนขึ้นด้วยเปปไทด์บวกสารสกัดจากโอ๊ตสำหรับใครที่อยากให้หน้าดูเรียว อยากยกหน้ากระชับเหนียง ให้เอาตัวนี้ไปใช้เลยนะคะ เพราะว่าใส่สารสกัดเปปไทด์ที่มีชื่อว่า Tetradecyl Aminobutyroyl Valyl Aminobutyric ค่ะ ที่เน้นในเรื่องของการจัดเรียงเซลล์ผิวใหม่ให้เป็นระเบียบ ส่งผลให้ผิวหน้ายกกระชับ ช่วยกระตุ้นการสร้างกรด hyaluronic acid จึงช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นเด้งให้กับผิวหน้าค่ะ นอกจากนั้นยังใส่สารโพลีโอสโมเลกุลน้ำตาลจากโอ๊ตนั่นเองค่ะ ที่มีผลวัดค่าด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์พบว่าช่วยยกกระชับผิวให้ตึง 30 นาที และสามารถลดริ้วรอยในระยะยาวได้อีกด้วยนะคะ ที่สำคัญคือสำหรับใครที่อยากทาแป้งให้ติดทนขึ้น ยิ่งห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ช่วยได้ค่ะ ใครที่สนใจให้พิมพ์คอมเมนต์ว่าสนใจ เดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อไปโดยด่วนเลยนะคะ ติดตามคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่นี่กับสายบ้านครีมค่ะ